ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องน้องสกายลูกแม่วิวด้วยนะครับ
ตายเล่นแล้ว
ใจตลอดนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ นี่ นี่ไง วันนี้เรามางานอะไร งานทำบุญยายทวดใช่ไหม
ไม่ได้จับกันปะ
<laughs>
มาดู
งานทำบุญ
เจน่า
เดี๋ยวนะ
เจน่า
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ มามา โอ้ย สวัสดีค่ะ
จ่ายยาก
น้องค่ะ สาวน้อยสาวน้อยแล้วมองสาวน้อย แน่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 มีคนแอบดูโทรศัพท์ใช่ไหม
เขาบอกว่าถามน็อตว่ากี่ขวบแล้วบอก6หนูเป็นน้องนะบอกมาเล่นกันไหม
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ย
ไม่เคยเจอกี่ปีแล้วเนี่ย
ทุกคนหันมายิ้มหน่อยค่ะ ทุกคนคะ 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 หันมายิ้มหน่อยค่ะ ยิ้มหน่อยค่ะทุกคน เย้
เก้า
เมื่อกี้
ห้าครับห้า
ไปสองแล้วเหลือ
แกะไม่เนี่ยเหลือสองเหลือสองอันนี้ถุงที่ถุงที่ถุง
ตั้งควงเอ้ยลื่นลื่นลื่น
ทางนี้ทางนี้ จะหน้านี่จะหน้าทางนี้
ยิ้มหน่อยค่ะ
เนี่ยหน้าแบบนี้แหละ เนี่ยยิ้มแล้ว
โอ้น่ารักจังเลย
นายแบบชัดๆตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มาจะมาดู
ฮะ ไม่ต้องถ่ายกัน ถ่ายกับน้องหน่อยเร็ว อ่ะยิ้มหน่อยค่ะ ยิ้ม ยิ้ม โอ้โห โอ้ โชว์โชว์ อนุบาล 3อนุบาล 2เคอะไร K3B น้ำโอเลี้ยง จากยายแป้น น่ารักอ่ะ
ลูกพ่อ ลูกคนเล็กนะ ร้านเจ๊แหวน
ที่หลังค่ะ
ไป ไม่ได้
เก็บใจไว้ลูกเอาให้ลม
สบายใจหรือยัง
น้องได้แล้ว น้องได้แล้ว
นี่มา
นู่นหันหาแม่ด้วยเดี๋ยวต้องดูว่ามีเงินเท่าไหร่
ไปเปิดเอาเปิดดูเอาเปิด ดูเลย
พอใจแบบพอใจแบบ
กี่ใบ
ได้กี่ใบ
โอ้เยอะ
เยอะได้เล่นของเล่นเต็มเลย
ถ่ายรูปเอา
นับดิ เอามาแล้วมาแล้ว
มาอ่ะ
ขอบคุณตาเกียงด้วยตากายขอบคุณตาเกียงด้วย
โอ้โหนับดูนั่นแหละ
ดูอยู่นับอยู่
เฮ้ยนับมา
รู้ใจแล้วนึกว่าขาด
นึกว่าขาดเอาหยิบในเป๋าให้ดู นู่นขอบคุณตะเกียงด้วยเนี่ยขอบคุณ
ครับ
ได้100
โอ้ยเก่งจังเลย
นะ น้องมือ โอมโปงนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตั้งใจมาก
โอมโป่งปุทะลุปัญญาโอมโป่งปุทะลุปัญญาโอมโป่งปุทะลุปัญญา ฮะ เหม็นเลยเก่งมาก
ปากเหม็นไหมตากายปากเหม็นไหม หน้าปากเหม็นไหม เมื่อกี้ตาปากเหม็นไหม เมื่อกี้ตาปากเหม็นมาอ๋อไม่เหม็น
เออ เก่งมากลูกเขารู้จักแล้วนี่
ใช่ โตแล้ว
นี่แล้วถ้าขึ้นมาบนวัดไม่